สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนเช้า หลังจากที่ฝนตกแล้วเนาะทุกคนเฮาพาไปเลาะทุ่งไร่ทุ่งนามื้อเช้านี่ก็คือน้ำเต็มไร่เต็มคัน ออกจากทุ่งนาซ้อนก็สิพาไปสวนเนาะ แต่กี้มื้อนี้ว่าสิเมือสวรรค์ <laughs> เมือหาหมอนี่แหละเนาะ แล้วก็ บ่ได้เมือจ้ะ ตื่นมาฝนตกแล้วก็เจ้าของแบบเมื่อยๆแหน่แล้วก็สิไปเอาเครื่องแหน่ก็เลยว่าบ่เมือเลื่อนมื้อดีกว่าเนาะมื้อเช้านี่บ่าวเอื้อเพิ่นขึ้น สวรรค์เพิ่นก็ชวนไปนำนี่แหละแต่ว่าซ้อนบ่ได้ไปเนาะเมื่อยก็เลยเลื่อนมื้อ แล้วก็ซื้อผักบัวละพานำเลานำ เพิ่นเก็บมาแวะส่งให้เดี๋ยวเราสิพามาเบิ่งสวนเนาะทุกคนสวนอ้อยบ่อนว่าเราอั่นมื้อก่อนอีแม่อีพ่อมาจูดแล้วก็สิปลูกใหม่ พอดีฝนตกลงมาแล้วก็ไถนี่ค่ะ <coughs> ตอนนี้พ่อซ้อนกำลังไถอยู่ ไถสิปลูกใหม่ก็ยังดีที่ฝนตกลงมาไว ก็บ่ไวแหล้วเนาะ <laughs> ก็หลาเติบอยู่ แต่ก็ยังดีที่ตกหั้นแหละอืม สดบ่จักว่า เอาสายสอดขึ้นมาแต่ทุ่งเอามาสอดงัว จูดเนาะ ตัดให้มันเบิดแล้วก็จูดเพราะว่ามัน เป็นลำเก่าสองสามปีแล้วมันก็เฮ็ดให้น้อยลงปีนี้ก็เลยมาบุกเบิกใหม่ปลูกอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าสิบ่ได้ปลูกหลายส่ำเก่าเนาะ ปลูกหยับเข้ามาแต่ว่าเอาส่ำเราครัวได้อะปลูกหลายเกินไปก็ครัวบ่ไหว สวนก็แห้งแล้งของแท้อัน ที่เหลือยืนๆซากๆนั่นก็มีแต่พันธุ์มันเนาะเห็นไหม อีพ่อกำลังไถอยู่เบิ่งแหน่ มันไถยากติเนาะมันตอเขาโลกโคกเคก มันบ่แม่นรถไถใหญ่เดะ เราใช้รถไถเรานี่แหละเนาะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น อืม ก็สิเมื่อยเจ้าของแหน่ล่ะมันบ่แม่นรถไถใหญ่หั้นเนาะ สู้สู้เด้อพ่อ มันก็มีตอคลุกคลุกคลิกเนาะเราต้องใส่เกิบบูท ฝนตกมาแล้วก็บ่ได้อยู่ได้เซาแล้วบัดนี้ก็เตรียมเครื่องปลูกของผังอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เริ่มแล้วส่งสัญญาณบ่งบอกว่าเออมันใกล้สิฮอดยามนาแล้ว <laughs> โอ้ย แต่ว่าแม่ซ้อนก็ยังเฮ็ดหูกอยู่บ่ทันได้เซาเมื่อยซ้ำ สวนน่ะหั้นก็เบิดไปเนาะ อีพ่อก็หั้นก็ได้ได้เซาเซาจากการเฮ็ดสวนแต่ก็บ่ได้อยู่ล้าล้าดอกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก๊อกๆแก๊กๆหั้นแหละเนาะ ไถเตรียมปลูกอ้อยใหม่เนาะพี่น้องจ๋า กับรถไถคู่ใจนี่แหละค่ะ ฮะ
มันยังแข็ง คนทางกระตกตัวเดียว
อืม ฝนตกเทื่อเดียวเบิ่งดินน่ะ มันก็บ่ได้ซึมลงเลิกปานนั้นดอกเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้รินเบิดมื้อเบิดเว็นเดะ มันแห้งแล้งมาหลายเดือนหลายปีหั้นน่ะ มันก็ซุ่มแต่หน้าทางเทิงมันส่ำนี้แหละนี่ เดี๋ยวต้องถามเลาก่อนว่าไถแล้วมื้อนี้แล้วสิปลูกมื้อใดเนาะ อืม ซอนเห็นซากอันนี้ อิหยังวะ อ๋อ กับโก้ มันตายแล้ว บ่ว่าไถแล้วมื้อนี้พ่อสิปลูกมื้อนี้เลย ปลูกใหม่น่าสิงามกว่าเก่านะ เบิ่งแหน่หน่อมันกำลังแตกขึ้นมา พาชมสวนก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่ง หน่ออ้อยเนาะ แตกขะยาอยู่จ้ะ มันแตกขึ้นมาแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นบ่งามเนาะ เป็นจั่งคือเป็นเพลี้ยกระดันกระดองนี่ แปนจ่างป่าง แต่กี้มันคาป่าอ้อยแล้วแนมหันหาเถียงปาลีหรือว่าเถียงบ่าวแป๊บก็บ่เห็น บัดทีนี้ตัดอ้อยออกเบิดแปนจ่างป่างจ้ะ เอิ้นใส่กันก็ได้ยินแหน่ แนมหากันก็เห็นพู้น เถียงเจ๊แหล่ หรือว่าเถียงป้าแล่เนาะ พ่อแม่อ้ายเพิ่นว่าน้องมันโจร ประสาคนขี้ทุกข์สิเอามาหยัง เศร้าจังเลยเนาะ ทุกคน <laughs> เว้าไปซื่อๆเด้อ สิพามาเบิ่งว่าฝนตกทั้งคืนอยู่น่ะ น้ำอยู่ไร่นาน่ะหง แต่ดินน่ะเบิ่งแหน่บ่อนอีพ่อไถขึ้นมาน่ะเห็นบ่ มันยังเป็นดินพุกพุยยังเป็นกระด้างอยู่ มันเป็นแข็งแข็งนะ มันซุ่มแต่ในหน้าเทิงมันซื่อๆจ้า ทั้งพื้นก็ยังเป็นดินแข็งคือเก่าพู้น เพราะว่าในนี้มันอยากเป็นอันโนนๆเนี่ย มันอยากเป็นโพน ครึ่งกลางเป็นดินทราย ดินผสมเนาะ ดินบ่สม่ำเสมอ ตออ้อยนี่ก็แหนงมันแตกเต็มอยู่ พี่ทั้งที่บ่อนจงพันธุ์มันไว้ สงสัยปลูกแต่เขตเราไถมานี่แหละเนาะ ฝั่งอาจสิบ่ได้ปลูกหรือหาอย่างอื่นมาลงก็บ่รู้ หรือจั่งใด ปลูกส่ำคิดว่าแบบแต่ละปีเราตัดเบิดน่ะเนาะหรือบ่เบิด เพราะว่ามันกลายหลายปีไปมันก็เป็นลำน้อย แล้วอีกอย่างเราก็สิคั่วบ่ทั่วบ่ถึงมัน เอาส่ำพอดีพองาม ส่ำแรงเจ้าของเนาะ คันแม่นอยู่ไร่นาน่ะสวรรค์ไถช่วยพ่อได้อยู่จ้ะ แต่ว่าถ้าต้นไม้หลายแบบนี้ก็ไถบ่ได้ <laughs> ย้านมันหนีบเข้ากับต้นไม้ มันตอขลุกขลุกขลิกแหน่ เพราะว่าไถบ่เก่งเดะ แต่ว่าอยู่ตามไร่นาน่ะมันโล่งมันอันนั้นมันก็ไปได้อยู่ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงกว่าแล้วเดะนี่ บ่อน บ่อนเลามาทางเทิงมันก็สิไถง่ายอยู่ เดี๋ยวมันเป็นดินทรายเนาะ ยาวฝนตกมาแล้วก็ จักหน่อยอีแม่ก็สิชวนไปปลูกหมากถั่วดินอยู่พู้นอีกแล้วบัดนี้ อยู่สวนบ่อนเราไปปลูกมันน่ะทุกคน แม่สวรรค์กับปาลีว่าสิเอาหมากถั่วดินไปลงปีนี้เนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ใช้ทุนหลาย อีกอย่างก็กระเทินเราได้บุกเบิกแล้ว โอ้ ดับคักคักเพาะ ไถแล้วแล้วเจ้าสิปลูกเลยบ่พ่อ
แล้ว
อีกจักมื้อ
อาถูกแล้วเฮ้ย คนยังตรงมาหอที่เจ็ดอยู่
<laughs> อ๋อ ข่าวว่าฝนฮอดวันที่หกที่เจ็ด แต่มื้อนี้หั้นก็วันที่สี่เนาะ ท่าเบิ่งว่าสิตกตามพยากรณ์อากาศบ่ คันตกนำนำแบบนี้ก็ดีเดะ ต้นกล้วยก็งัวเข้ามาปั้มเบิดเห็นบ่ งัวมันหิว บ่ได้ว่าแต่งัว บ่แม่นงัวในเรือนนะคะ ตกยามกลางคืนมาจักงัวไผงัวหญ้างัวชาวบ้านนั่น โอ้ย บ่จักไล่เข้าหลักเข้าแหล่ง เที่ยวมาเข้ารั้วเข้าสวนหมู่อยู่เบิดคืน มันเป็นตาอยากร้ายคือหยังหนิ อืม แถวนี้มันคาตออ้อย
ไทยไปได้ มันไทยไงไทย
รถ คันรถไถใหญ่ยังว่ามันเหยียบไปแล้วเนาะ ไถเอาส่ำแบบพอปลูกได้หั้นแหล้วเนาะ พู้ มันยกขึ้นมาเบิดเลยรากอ้อย มันก็บ่ไป พานไถน่ะมันฮอดบ่อยากเข้าซ้ำเนาะ มันฟานน้อยๆหนึ่งแต่มันลงไปถูกรากอ้อยรากหญ้าแล้วมันก็แบบ เราต้องได้คุ้มลงแรงแรง
แล้วทีนี้ทีนี้หัวอ่อนก็ไปง่ายอยู่ แต่เวลาเขาเขาอ้อยมัน
มันบ่อยากไป
เขามันใหญ่มันบ่ได้
ฟานไถบ่ได้เห็นบ่นี่มันซนแล้วมันก็อันนั้นโลด
แข็งเลย
ไปแหะเอาโพนกกกระเดา อันนี้ฟ้าผ่าได้จั่งตายเนาะ ผ่ามันผ่าต้นไม้ปีที่แล้วเนาะ แหน่ เรียบร้อยพอ ดับแล้ว
เมื่อยไม่ใส่มันบ่ใส่แต่หึง
อืม เทื่อทำอิฐของปีเลย ไปเซาก่อน ตายเกเร มันสลบ <laughs>
บ่ใส่นี่บ่ได้เลยมันโตอ้อย
พอดีมันแทงตีนเบิด
โอ้ย โตแล้ว แต่บอกเขาเลยไม่ใช่ใช้ใหญ่นะมาใส่เนี่ยโอ้
เขาเอาเท่าใดนี่
โอ้ยบ่แพงเด้อนี่มันบ่ได้หัวไร่
ห้าร้อยพันหนึ่งบ่
เมื่อนั้นแหละมาใช้แล้วก็ห้าร้อย
ไทยแท้เด้ คงบ่บอกเลาแต่มื้อเช้านี่เฮ้ย
โอ้ยมัน ไหนกัน
ฮะ บ่ได้เอามานำ ซ้ำเดี๋ยวมื้อเอาให้ มื้อนี้อีพ่อคือสิไถสวนเบิดมื้อเลยเนาะ ตอนนี้สิบโมงแล้วนะคะ เราสิไถนะหันให้มันแล้วยังอีกสี่ห้าหอบพู้นเลยเนาะพ่อ ก็คือสิแล้ว นี่ ติดอีกหอบสอง สู้ๆเด้อพ่อ แต่ว่าเดี๋ยวซ้อนสิพามาเบิ่งอยู่เถียง อีแม่ก็ยังตำหูกบ่ได้พักเนาะ ออกแต่เถียงในซ้อนก็สิขึ้นเมื่อตลาด ไปหาซื้อเครื่อง ซอยกันทำมาหากินจ้ะ แต่ว่า มื้อนี้ไทยอาจสิบ่ได้ซอยเนาะ สวนไถซอยบ่ได้ เงินก็พอหาให้ใช้ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าลูกเขยนี่หาให้พ่อให้แม่บ่ได้ งัวเขานำมาอีกแล้ว อันนี้คอกไก่กับเฮือนถ่านเด้อเจ้า โอ้ปาลีเราก็เฮ็ดหูกเฮ็ดผายแหละ สะพอพ้นจากตกเลยเด็ก
เออป้ารอให้ฝนตกเนาะ
จักเขาเห็ดไปเจอนั่นแหละอันนั้นน่ะ
เนาะ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดไปอีกเด้อป้าจักสี่หามื้อให้ฝนตกลงนำๆ
โอ้ยตายโลด
<laughs>
อาจจะหมาเสียส่ง
อืมคือสมัน
ให้มันได้เฮ็ดไร่ใส่นาเด้อเฮ้ยเด้อ ป๊าดมีแต่คน
จะต้นปวดอะไรลูก
มีแต่คนมาขอหัวสิงไคเมื่อปลูกบ่ แม่เครือสุด
เฮ็ดไว้แต่เฮิงเลยแหละพี่น้องยังบ่ได้เฮ็ด
อืม
ฝนตกแล้วก็หาเอาบ่
หันหันนี่อยู่
เครือสุดท้ายบ่นี่
บ่เลี้ยว
ยังอีก
สบายดีพี่น้อง ตามตัวนี้แล้วก็สิตามของตัวเองแล้วก็สิตามของตัวเองพู
ป๊าดโถ
ตามไปเรื่อยๆของตัวเอง
ยังอีกสองเครือพุ่นนะคะ ตัวนี้นะใกล้สิแล้วคือสิแล้วมื้อนี้แหละ
ฝนบ่ตกอีกเทื่อก็ตามอยู่นี่แหละเบิดปีนี่
แล้วปารีได้สาเราสิตำอยู่ไส
จักคำแล้ว
จักเทื่อกี้ละสาวว่า
อ๋อปลาแพง มีสองกีแต่ว่าพากันตำเบิดสองค่ะ ใกล้สิลงไร่ลงนาแล้วเฮ้ยเนาะก็ฟ้าวเฮ็ดแหล้ว
เออเฮ็ดไปซั่นแหละ
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดแพตัดเสื้อบ่
เฮ็ดแค่แต่เสือแพ้ขาวนี่ล่ะ
อืม อันนี้คือกวักฝายนะจ๊ะ กวักตะกี้เขาใส่อันนี้พี่น้อง
เออ
ซอนเคยเฮ็ด ตอนเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยขึ้นเขาก็เลยเอามาเฮ็ดแบบนี้ รุ่นต่อไปทันสมัยอีกแฮงซื้ออย่างเดียว
แม่นเนาะ
<laughs> อีหลีได้เนาะ แฮงน้ำมือนะเว้นแต่กี้นะ
อืม
แต่เฮายังน้อยนะเขาเฮ็ดหูกเฮ็ดผายนะคู่เฮือน
นี่เขาก็ซื้อแล้วนะนี่จะกลับขายให้เขาเลย
อิ่วฝาย
มีแห้งบ่ติเฮ้ย
เออ ตั้งขายเขาสิบพันเลย
เดี๋ยวนี้นะบ่มีคนอิ่วฝายแล้วก็บ่มีคนเข็นฝายแล้วจ้ะ หาเบิ่งยากแล้วบ่มีซ้ำเนาะแม่เนาะ
นี่ก็หน่อยเมื่อเขาจ้ะ
แล้วเขาผู้ดูผู้ยังเห็นอยู่
เบิดบ้านน่ะจักมีฮอดสองคนหรือบ่ เข็นฝายน่ะเนาะ บ่ค่อยมี แต่กี้แม่สวรรค์ก็เฮ็ดอยู่เข็นอยู่
มันเหนื่อยไปถึงถึง เพื่อที่ได้
<laughs> เพื่อสิเข็นเพื่อสิเอามาดีด
โอ้ยจักอะไรอิ่วจักอะไรเข็นจักอะไรอือ
เพื่อมันจะเป็นเข่งนั่นนี่นะ
บักยากยากหนึ่ง
เพื่อสิได้
ทำอิฐน่ะเป็นขนวนฝายเอามาอิ่ว อิ่วแล้วก็เอาไปตากแดดเด้เนาะ เอามาดีดแล้วก็
โอ้
เอามาล่อ
ยเบิดทุกอย่าง
เอามาล่อแล้วก็เอามาเข็นจ้ะ เข็นจั่งเป็นเส้น
เพื่อจะเป็นเข่ง
บัดแล้วแล้วก็เอาไปเฮ็ดอันน่ะผ้าห่มนวม
เป็นตอนหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ผ้าห่มเขาก็ใช้แนวอื่น
ชื่อเอาพมนะ
เขาซื้อ
เจ็ดพื้นพัน ซื้อพันหนึ่งก็ต้มเพื่อสิขาด
แต่กี้นี่เรือนใดมีลูกสาวนี่เฮ็ดสิล้มสิตายเอาไว้สมมาย่าว่าซั้น
อืม
อีแม่น่ะเฮ็ดไว้บักหลายหลายลูกสาวบ่ได้ผัวจักคน
เชื่อแล้ว
ผ้าห่มผ้าฮองในตู้เลาน่ะจนเบิดให้จักคนไปใส่
ห่มจะตายแล้วห่มอย่างเราไม่ต้องเฮ็ดล้ำ
บ่จักหมอนบ่จักอิหยัง
มันห่มม่วนกว่ากันแล้วก็ไปซื้อ
มันก็อุ่นกว่ายามหนาวน่ะเนาะ
ไปเฮ็ดเอา
ยามร้อนมันก็เย็นอยู่ผ้าห่มน่ะ
จักน้องก่อยก็จังยังจักคืนบุ ที่แต่พื้นนี่แหละ
โอ้ผมเศร้ากว่าพื้น
โอ้ยไปให้ หาอาบน้ำสิไปซื้อเครื่องแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ โปรดติดตามตอนต่อไปว่ามื้อนี้ไปหาซื้อเครื่องอิหยังมาขายอีกเนาะ ไปแล้วจ้า สบายดีเด้
สบายดีพี่น้อง
อ
คันซื้อลิ้นมันน่ะซื้อโอเครถมามัก มันเข้ากันแค่มันแก้
คนปิ้งหั้นบ่กินขิง
ใส่ก็ไฟมัน
กับลูกไผ่เจ้า
ให้มันถือไว้มาจุ่มเด้อ
จ้า